แม้อายุจะยังน้อยนิด แต่เขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ในยุโรปหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งพอเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ปี 2019 ทางปีศาจแดงก็ลองเดินหน้ายื่นข้อเสนอในดีลนี้ ตัวเลขแรกที่พวกเขาเสนอให้ดอมซาเล่อยู่ที่ประมาณ 1 ล้านปอนด์ทว่าก็ถูกปฏิเสธทันที ต่อมารอบ 2 คราวนี้เพิ่มค่าตัวให้เป็น 1.7 ล้านปอนด์แต่มันก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จนกระทั่งการเข้ามาของเครือข่ายฟุตบอลที่แข็งแรงมากอย่างเรดบูลกรุ๊ปพวกเขาจ่ายเงิน 2 ล้านปอนด์ให้ดอมซาเล่ทันที เป็นการปิดดีลปาดหน้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ระหว่างที่เชชโกฟอร์มกำลังร้อนแรงในลีกออสเตรีย ก็มีลูกค้าหน้าเก่าที่โดนซาลซ์บวกปาดหน้าไปอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคของเอริกเทนฮากเข้ามารื้อฟื้นความสนใจในตัวนักเตะอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะพูดกันอย่างไรดีลของเชชโกกับปีศาจแดงก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเกิดขึ้นในเวลานั้น ปัญหา 2 ข้อใหญ่ที่เกิดขึ้นกับปีศาจแดงในซีซั่นที่ผ่านมา คือเรื่องเกมรับที่สลับกันมีอาการบาดเจ็บแถมเสียประตูแทบทุกเกม อีกหนึ่งจุดที่มองข้ามไม่ได้เลยคือปัญหาเกมรุกหรือการจบสกอร์ทำให้ในซัมเมอร์นี้เป้าหมายอันดับแรกที่ปีศาจแดงอยากจะเข้ามาอัปเกรดคงหนีไม่พ้นกองหน้าและตัวรุกวันเวลาผ่านไปรายชื่อดังกล่าวก็เริ่มถูกคัดออกเหลือเพียงแค่วัตกินและเชชโก ซึ่งเมื่อมองถึงอายุผลงานและพัฒนาการ ความเหมาะสมมันก็เหลือเพียงแค่เบนยามิน เชชโก แถมเชื่อได้เลยว่าคริสโตเฟอร์วิเวลต้องมีส่วนสำคัญอย่างมากในการเดินหน้าสอยดีลนี้เพราะนี่คือผู้เล่นที่เขาเฝ้าดูผลงานมาตั้งหลายปี สุดท้ายผลเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้าวินดีลของเบนยามิน เชชโก โดยที่ราคารวมโบนัสสูงถึง 73 ล้านปอนด์ สัญญาระยะยาว 5 ปีพร้อมสวมเสื้อหมายเลข 30